แต่แก้วสวัสดีครับทุกคนใบไม้นะคะ วันนี้เรามารีวิวร้านอาหารต้นลำดับที่มาจากฮ่องกงนะคะ
วันนี้ใบไม้มาที่สาขา iconsiam ร้านชื่อว่า Tasty Congee
เมนูนี้คือบาร์บีคิวสามอย่างมีเป็ดย่างหมูแดงกับหมูกรอบค่ะ จานนี้เป็นโจ๊กหมูเครื่องใน แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวหลอดปาท่องโก๋ค่ะซอสนี้สำหรับจิ้มปาท่องโก๋ค่ะ แล้วก็มีบะหมี่แห้งเนื้อตุ๋นค่ะทุกคน เป็ดย่างอร่อยมากนะคะ หมูกรอบเป็นที่ไม่มันมาก แล้วก็มีความหอมของหมูกรอบด้วย อันนี้เป็นเนื้อตุ๋นอืมเนื้อวัวนุ่มมากค่ะ ปาท่องโก๋ที่ราดซอสแล้ว แล้วก็เป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดเป็นครั้งแรกเลย ลองชิมดูค่ะ ฉ่ำผสมด้วยกรอบอยู่ข้างในปากด้วยนะคะ ได้มีรสชาติเป็นอีกแบบนึงเข้ากันนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นโจ๊กอร่อยที่แบบไม่ต้องปรุงค่ะ จุดเด่นของร้านนี้เป็นที่มีเชฟฮ่องกงมาควบคุมอาหารนะคะ